อะไรกันครับเนี่ย จากทีมแชมป์พรีเมียร์ลีกกลายเป็นทีมที่กำลังเข้าสู่วิกฤตหนักได้ยังไง วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันครับ ว่าเกิดอะไรขึ้นกับการล่มสลายแบบไม่น่าเชื่อของลิเวอร์พูล คือมันไม่น่าเชื่อเลยนะครับ ว่าแค่ปีเดียว เพียงปีเดียวหลังจากชูถ้วยแชมป์อย่างยิ่งใหญ่ ทีมกลับตกลงมาอยู่ในช่วงขาลงแบบสุดๆ คำถามคือมันพลาดตรงไหนกันแน่ โอเคครับ เดี๋ยวเราจะค่อยๆ ไล่ดูกันทีละประเด็น ตั้งแต่การเปลี่ยนจากแชมป์สู่ความโกลาหล ไปจนถึงปัญหาเรื่องแท็กติกของผู้จัดการทีม ปัญหาเรื่องการใช้เงินกว่า 450 ล้านปอนด์ รวมถึงฟอร์มของบรรดาดาวดังที่ตกลงพร้อมๆกัน และแนวรับที่เปราะบางสุดๆ ก่อนจะไปถึงบทสรุปว่าทำไมทีมถึงขาดความสมดุลได้ขนาดนี้ จากแชมป์สู่ความโกลาหล เรื่องราวของสองฤดูกาลนี้ต่างกันราวฟ้ากับเหวเลยครับ เพื่อให้เห็นภาพชัดๆ ลองเทียบฟอร์มกันระหว่างปีที่แล้วกับปีนี้ ปีที่แล้วลิเวอร์พูลฟอร์มร้อนแรงสุดๆ ชนะรวด 8 นัดติด แต่พอมาฤดูกาลนี้ โอ้โห แพ้รวด 4 นัดติดเข้าไปแล้วครับ ซึ่งสถิติแบบนี้แฟนบอลไม่ได้เห็นมานานเกือบ 10 ปีเลยทีเดียว แล้วอะไรคือต้นตอของปัญหาทั้งหมด การเปลี่ยนแปลงของผู้จัดการทีม หนึ่งในจุดเปลี่ยนสำคัญก็คือ การตัดสินใจของผู้จัดการทีมคนใหม่ อาร์เน่ สล็อต ดูเหมือนว่าเขาพยายามจะรื้อสูตรสำเร็จที่เคยพาทีมคว้าแชมป์ทิ้งไปเลย ก่อนหน้านี้ทีมประสบความสำเร็จอย่างมาก ภายใต้ระบบ 4-3-3 ที่เยอร์เกน คล็อปวางรากฐานเอาไว้อย่างมั่นคงและได้ผลดีเยี่ยม แต่พอมาถึงฤดูกาลนี้ สล็อตตัดสินใจยกเครื่องใหม่หมด เปลี่ยนมาใช้แผน 4-2-3-1 ที่เน้นการทดลองมากขึ้น พูดง่ายๆก็คือ สล็อตอาจจะเป็นคนขับ แต่รถที่เขาขับยังเป็นรถของคล็อป เขาพยายามจะเปลี่ยนรถของคล็อปที่วิ่งดีอยู่แล้วให้กลายเป็นรถคันใหม่ของตัวเอง แต่ผลลัพธ์กลับไม่เป็นอย่างที่คิดไว้เลยครับ เงิน 450 ล้านปอนด์ที่ยังไม่เห็นผล การเปลี่ยนแท็กติกครั้งใหญ่นี้ไม่ได้มาพร้อมกับแค่ไอเดียใหม่ แต่ยังมาพร้อมกับการลงทุนมหาศาล ลิเวอร์พูลทุ่มเงินกว่า 450 ล้านปอนด์ในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา เพื่อดึงนักเตะใหม่เข้ามา แต่การลงทุนระดับนี้กลับยังไม่เห็นผลตอบแทนที่คุ้มค่าเลย นักเตะค่าตัวแพงอย่างอเล็กซานเดอร์ อีซัก หรือฟลอเรนซ์ เวียตี้ แทบจะยังไม่สามารถสร้างความแตกต่างได้ ยังปรับตัวไม่ได้ และบางครั้งกลับทำให้ทีมขาดความเชื่อมโยงในสนามไปอีก ดาวดังฟอร์มตก และแนวรับรั่ว ปัญหาไม่ได้อยู่ที่ผู้เล่นใหม่ครับ แม้แต่บรรดาดาวเด่นที่อยู่กับทีมมานานก็พากันฟอร์มตกเช่นกัน ดูสถิตินี้ครับ อัตราการเลี้ยงบอลผ่านคู่แข่งของโมฮัมเหม็ด ซาลาห์ลดจากกว่า 42% เมื่อฤดูกาลก่อน เหลือเพียงราว 12%เท่านั้นในปีนี้ ส่วนเกมรับก็หนักหนาไม่แพ้กัน ลิเวอร์พูลเสียไปแล้วถึง 14 ประตูใน 9 เกมแรก ขณะที่ฤดูกาลก่อนต้องใช้ถึง 16 เกมกว่าจะเสียเท่านี้ เรียกได้ว่าระบบแนวรับที่เคยเป็นจุดแข็ง กลับกลายเป็นจุดอ่อนแบบไม่น่าเชื่อ คู่แข่งอย่างเดอลิกจากแมนยูไนเต็ดยังออกมาพูดตรงๆเลยว่า เรารู้ว่าจุดอ่อนของลิเวอร์พูลอยู่ตรงไหน นั่นคือฟูลแบ็กของพวกเขา ทีมที่ขาดความสมดุล เมื่อรวมทุกปัญหาเข้าด้วยกัน ทั้งแท็กติกที่ยังไม่ลงตัว นักเตะใหม่ที่จูนไม่ติด และแนวรับที่เปราะบาง มันสะท้อนภาพชัดเลยครับว่า ตอนนี้ลิเวอร์พูลคือทีมที่ขาดความสมดุลโดยสิ้นเชิง จนบางนักวิเคราะห์ถึงกับเรียกสไตล์การเล่นของพวกเขาว่า ฟุตบอลคามิกาเซ่ คือบุกแหลกโดยไม่สนเกมรับ ผลคือแนวหลังบานปลายจนไร้ระเบียบ ทีมสร้างโอกาสยิงได้มาก แต่กลับเปลี่ยนเป็นประตูไม่ได้ ในขณะที่คู่แข่งใช้โอกาสเพียงไม่กี่ครั้ง ก็ลงโทษแนวรับที่เปราะบางได้ทันที บทสรุป ทั้งหมดนี้นำมาสู่คำถามสำคัญที่สุดครับ ในเมื่อทีมกำลังสูญเสียทั้งความมั่นคง และความจิตวิญญาณของผู้ชนะไปเรื่อยๆ แบบนี้ อาร์เน่ สล็อต ผู้จัดการทีมที่อาจจะเป็นคนสร้างวิกฤตนี้ขึ้นมากับมือ จะสามารถพาทีมออกจากพายุลูกนี้ได้ทันเวลาหรือไม่ ก่อนที่ทุกอย่างมันจะสายเกินไป